อากันดองมาทางชัยภูมิแล้วก็กินข้าวกับเอ่อกินข้าวที่น้ำ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาถ่ายในงานหลานสาวเนาะ
เอ่อ นั่งต่อก่อนก็ได้เนาะเออ
แต่งงานหลานสาวเนาะ
เอ๊ะ
ผู้ปาง
มันมันบ่บังมันบ่บังเงิน
งานกินดองบ่
เอองานกินดอง
เอาเอาเอาออกก็ได้บ่
กินลาบงูลาบควายเด้อบ่มากินลาบงูเด้อบ่
<laughs>
ลาบงัวต้ม
อ่า
บ่
อะไรอัน
กาละไอ้
เลย
มันสิบ่บังเงินบ่สินะ
หลานสาวหลานสาว
เอาท้ายในรูปถ่ายท้ายในรูปท้าย อ่า
เอาไปไปก่อน
อ่า เออ
ไอ้เพิ่มมา
เออเออ ไปดักเลยเออ
ไอ้เบอร์บ้า ไอ้เบอร์บ้านา
ก็บ่เว้า อ่าแต่ว่าที่ถือมาวันนี้เนาะเออ ที่ถือมาวันนี้คือสามแสนกับทองสองบาท แต่ว่าเพิ่น เพิ่นไอ้จำจำไปแล้วเนาะมาจำหนึ่งแสนบาทเลยเข้าใจตามนี้รวมแล้วสี่แสนกับทองห้าบาท เออเนาะเออเข้าใจตามนี้
โอ้
เออ
เพิ่นมาจำเมื่อเพิ่นจำ
เอาแบบนี้ อาทิตย์มอบให้ทั้งดอง
มันมัน
ถ่ายรูปหรือเปล่า มามาถ่ายรูปเถอะอ่ะดองดองเข้ามา เอ่ออ่ะถ่ายถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายรูปแล้วให้ อ่าทั้งดองใช้ที่ผมมอบให้ทั้งดองบึงการมาเลย
ลีลาอันผู้มานับกระดองก็ดี
อ่า แล้วก็ที่เอาเจ้าว่าวเข้ามาหมองนี่มาเลยอ่า
นาเลนได้แพ้แล้วบ่นาเลน นาเลน เอาแพ้ในเด้อ <laughs> โอ้ห่ออันนั้นบ่โอ้ เออเออเออ
เออคุณเตรียมไว้แล้วแพ้คุณนะ อ่าคุณเตรียมไว้แล้วที่คุณที่ห่อเลย
เอาถ่ายรูปเอาแก้ว
อ่า
ค่าสินสอดเด้อวันนี้
เอาท้ายรูปเหรอท้ายรูปเหรอ
ถ่ายละบ่แก้ว
มา
ถ่ายสินสอดนี่
เอามองให้ดองก็ไม่ได้กันแล้วนะ เออ
ถ่ายรูป
<laughs> ปลานี่คือคักเนาะปลานี่ <laughs> ต้องได้กินเท่านั้น
โอ้ยระวังอีแนทเบ้าโลด ระวังอีแนทโลดแล้วปวดขา
มันจะมืดเสดอนนั่น ได้ยินแต่เสียง <laughs> เอายาเจ้าคือนางไก่เหรอ ยามามาพี่
มัน
โอ้เจ้าพันจะเป็นเล็กน้อยว่าเดี๋ยวนี้
มัน เต็มเล่าก็หามองพิงหาวงสวิงเล่าอ่าได้นี้เลย
บ่ นี่เด็กก็สาวนี่
ได้ได้ ดอกเหล้าสิปิวเซอร์
<laughs> บอกกันเยอะเราอันนั้น เราเป็นผู้ใหญ่อะนะเราก็เยอะเรา
ยายยาย
ไม่
ยายกาย
คัดขา
ย่าหนีเอิญเจ้า กายนะเด้โอ้ยมาแน่
ยายหนี
สวัสดีปีใหม่คุณยาย
สวัสดีจะบัดดี
สุขภาพแข็งแรงมีคุณ
เขา
เอินนะ
ภาพ
<laughs> หลานสาวก็น้าสาวเอิน
หมาเห่าเขาแล้วมีเห่าเขามีบอก
หมามีเห่าไม่เอาเว้ย อย่าบ่เห่ากันบ่เลี้ยงได้หรอ
บ้าห้อยไม่เห็น
กันไม่เห็น
ไปร้อยไปร้อยไปเศร้า
เออ
เอาคู่มือเลย
สองสาม